หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทกับเครื่องนี้ครับ มีอะไรกันบ้างครับ วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเครื่องที่ต้องเก็บไว้ถ่ายแล้วอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ เครื่องนี้นะแม่งแบบคือถ้าผมพูดกันตรงๆ คือ มันเป็นเหมือนรวมในสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายมารวมๆกันเลยกลายเป็นเครื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก iHAVECPU นั่นเองนี่คือราคารวมนะครับเครื่องเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเครื่องนี้เป็นชุดน้ำที่เป็นชุดน้ำระบบปิด แล้วก็ราคาไม่โดดจนเกินไป แต่ของที่ใส่ให้รับประกันว่าเต็มกราฟแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น CPU ตัวที่อยู่ในระดับหัว หรือว่าอยู่ระดับที่เร็วที่สุดโหดที่สุดของ Intel ณเวลานี้ตราบใดที่ Intel Core Ultra ยังไม่ออก ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอส ยังจะถูกบันทึกว่าเป็น CPU ที่แรงที่สุดของ Intel ใน แอล เจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่าแรงที่สุดแล้วใน Raptor Lake Refresh Core นั่นเองดังนั้นเครื่องนี้จะเป็น CPU ที่เป็น Intel Core ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอส ครับ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread Turbo หกจุดสอง GHz นี่คือหน่วยประมวลผลของเจ้าเครื่องนี้ ต่อมา Motherboard Motherboard เนี่ยไม่ถึง Maximus ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ถึง Maximus แต่ว่าเป็น Strix ที่ดีที่สุดรองรับ Wi-Fi เจ็ดต่างๆนานานี่คือ ROG Strix แซด เจ็ดเก้าศูนย์ E Gaming WiFi สอง ดีไซน์ของ Motherboard ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Layout ของการจัดวาง M.ทู นะครับการวางของตัวชิปเซตต่างๆนานา มีคำว่า ROG เรียกว่ามีกิมมิคต่างๆนานามากมาย มีเสามาให้ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนี่คือครบแบบสุดๆนะครับภาคจ่ายไฟ ยี่สิบเอ็ด เฟส M.ทู NVMe รองรับ พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ ทั้งตัว M.ทู และตัวการ์ดจอเป็นต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะ Easy Latch ทุกอย่างนั้นมาเต็มหมดนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังคือครบเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port Clear CMOS BIOS Flashback ยู เอส บี Super Speed เนี่ย สิบ กิกทุกช่องนะน่ากลัวมากนะครับ สีแดงเนี่ย สิบ กิก สอง ช่อง สิบ กิกรวดหนึ่ง สี่ ช่อง สิบ กิกอีก สอง ช่อง ตัว BIOS Flash BIOS นะครับ Type C สิบ กิก แล้วก็มี Type C อีก ยี่สิบ Gigabit per sec ก็คือ Gen ทู ที่เป็น เอ็กซ์ ทู ยี่สิบ กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี อีก สิบ กิก พอร์ต LAN สองจุดห้า Gigabit LAN Wi-Fi เจ็ด ระบบเสียงเป็น Supreme เอฟ เอ็กซ์ นี่คือสุดแล้วของ ROG Strix E ต่อมาครับ ในส่วนของการ์ดจอ การที่การ์ดจอวางเต็มเคสแบบนี้ มันก็คงเป็นตัวคลาสสิกเนาะนี่คือ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ROG Strix เขาเรียกว่าเป็นตัว original คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีขาวไม่มีดำไม่มี อี วา เลยหรอกครับ มันจะมีตัวแบบนี้ดังนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวขึ้นหิ้งแล้วให้ภาพมาเล่าเรื่องนี้คือขนาดตัวการ์ดเนี่ยใหญ่มากเนาะสามพัดลมเต็มๆนะครับ อาร์ จี บี ทุกอย่างเต็มหมด metal เป็นเหล็กทั้งหมดเป็นโลหะทั้งหมดทั้ง backplate ทั้งอะไร แล้วรวมถึงวางแนวตั้งด้วยทำให้มันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็สวยงามกว่าเดิมนั่นเองนี่คือตัว ROG Strix GeForce RTX สี่พันเก้าสิบ นั่นเองครับต่อมาในส่วนของ Memory เครื่องนี้เราจะเห็นแค่แรมแค่ สอง แถวนะครับสองแถวเนี่ยพูดตรงนะเป็นไปได้หมดครับ สิบหก กิกเอยสามสิบสอง กิกเอยอะไรต่างกันานาแต่ว่าประทานโทษครับ เครื่องนี้เป็นแรมขนาด เก้าสิบหก กิกะไบต์ครับ ขนาดความจุ สี่สิบแปด กิก สอง แถว bus speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ จาก G-Skill Trident Z ตัว Neo อาร์ จี บี นั่นเองนะ Power Supply เป็นตัวที่ดีที่สุดของ ASUS ครับ อยู่ด้านหลังนะ ASUS TUF Gaming หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ ประกัน สิบ ปี และมาตรฐาน แปดสิบ plus Gold พูดง่ายคือ นี่คือ Power Supply ASUS Power Supply ASUS ส่วนมากที่ผมใช้อาจจะเป็น แปดสิบ plus Bronze อะไรต่างๆนานาแต่ว่านี่คือตัวนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สายสวย สายถักมาจากโรงงานสวยมากนะครับ แล้วก็ชุดน้ำโอ้โห ชุดน้ำรอความร้อน ในเมื่อ ไอ เก้า มันร้อนแรง นี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดจาก Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ แอล ซี ดี ชุดน้ำ Corsair ที่ว่ากันว่ามีบล็อกที่สวยงามที่สุดไฟ อาร์ จี บี อลังการงานสร้างที่สุด Support iCUE Link ปรับไฟได้ผ่านตัว Corsair iCUE นั่นเองนะครับ ไฟเนี่ยเป็นก้อนเลยนะ เอาเฉพาะไฟก่อนนะ รอบๆเนี่ยเป็นก้อนไฟที่เป็น อาร์ จี บี นะ ไฟเป็นออโรราใครว่าไฟ Corsair ไม่สวยที่ผมเถียงตายนะ ไฟ Corsair เนี่ยมันเป็นไฟ อาร์ จี บี จาก Corsair ที่เป็นไฟที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ารำคาญ มันไม่ได้แยงตาแต่มันดูแบบมันดูเรียบร้อย มันดูผู้ดีนะครับมันดูสวยด้านบนเป็นหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับเห็นไหมสามตอน อันนี้คือหม้อน้ำจาก Corsair และพัดลมเนี่ยตัวท็อปที่สุดของ Corsair ตอนนี้มันคือ Corsair คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี แบ่ง อาร์ จี บี เป็น two zone ครับ คือตรงแกนเนี่ยหนึ่งชุดนะครับใบพัดก็ หนึ่ง ชุดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ring นะครับอีก หนึ่ง ชุด Storage ก็จาก Corsair เช่นเดียวกัน นี่คือ Corsair MP หกร้อย Elite with Heatsink Storage ขนาดความจุ หนึ่ง เท Read Speed ตรงนี้ เจ็ดพัน เมกพร้อมกับ Write หกพันสองร้อย เมกก็ถือว่าสูงอยู่นะครับท็อปสุดอาจจะเป็นแบบ MP Core อะไรต่างๆนานาที่มัน เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกพวกนั้น อันนั้นคือตันแล้วแต่แค่ผมมองว่าแค่ เจ็ดพัน เมกกับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกหรือ เจ็ดพันห้าร้อย เมกเนี่ยไม่ได้เห็นผลในการใช้งานจริงขนาดนั้นนะครับแค่นี้คือโอเคแล้วนั่นเอง นี่คือเคสในยี่ห้อ HYTE แบรนด์อเมริกาครับ HYTE ว าย หกสิบ นะครับลูกค้าไม่ได้เอา วาย เจ็ดสิบ นะนี่คือ วาย หกสิบ ตัวละประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นี่แหละเคส HYTE วาย หกสิบ แค่ดูจากภายนอกก็รู้แล้วว่านี่คือเคส HYTE นะครับ H Y T E ก็คือเคส HYTE แต่ว่ามันจะหักมุมด้วยการตัดเฉียงที่ตัวหน้าเคสเห็นปะแทนที่จะ tempered glass ทำให้เคสนั้นมันดูมีอะไรมากกว่ากล่องสี่เหลี่ยมโดยการที่จะเฉือนตรงนี้ทิ้งกลายเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งทำให้มันดูไม่มีมิตินะครับดังนั้นเนี่ย HYTE วาย หกสิบ เป็นเคสที่ไม่ใหญ่มากทำให้เวลามันโดนการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ Strix ใส่เข้าไปมันดูชุดน้ำดูอะไรไปทำให้มันดูแบบเต็มเขาเรียกว่าเคสกับการ์ดจอเนี่ยพอดีกัน คือไม่ได้เล็กจนเกินไป มันจะดูคับ มันจะดูแบบใส่ไม่ได้อะถ้าหลวมเกินไปมันจะแบบเวลาใส่ไปแล้วมันจะดูโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเขาเรียกว่า fitting คือพอดี เห็นไหมพอดีจะจัดเลย นับแรมนับชุดน้ำไปข้างบนมีชุดน้ำตัวนี้มีการ์ดจอทุกอย่างนั้นคือออกมาคือ perfect นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือเครื่องนี้ที่ผมมองว่าเออแม่งโหดจริงว่ะแล้วอัปเกรดกระจุยกระจายนั้นเครื่องนี้ หนึ่งแสนแแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ถ้าผมทำเครื่องนี้ได้ใช่ไหมสองสามหมื่นชิลปะชิล ไอ สาม ประกอบได้ปะถ้าประกอบ ไอ เก้า ได้ได้ปะได้ถ้าประกอบแรมเก้าสิบหกกิกได้สิบหกกิกได้ปะได้สามสิบสองกิกได้ปะได้ถ้า storage เนี่ยยัดเป็นหนึ่งเทเนี่ยสองห้าหกได้ไหมได้ถ้าชุดน้ำปิดแบบ top top เนี่ย Corsair เอช หนึ่งศูนย์ ไอ Elite แอล ซี ดี เนี่ยใส่ sink เดิม stock cooler เป็นมาวะเปารออะไรล่ะครับเคสหนักนะเคส HYTE Y หกสิบหนักนะแล้วเคสปกติได้ไหมอืมพี่โก้ แล้วเมนบอร์ดล่ะเป็น ROG Strix อย่างเงี้ยอุ้ยแล้ว H หก หนึ่งศูนย์ บี เจ็ดศูนย์ประกอบเป็นปะรออะไรล่ะครับถ้าเครื่องหนักๆทำได้เครื่องแพงๆทำได้เครื่องเบาๆไหวชิลเพราะนี่คือ iHAVECPU นั่นเองครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ